อุ้ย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 ได้อีหลีวะอุ้ยพูน อุ้ยเอ็ดเป็ดวะ <laughs> พ่อกบมันโดดลงเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเบิ้งเขาสิวาน <laughs> ฮะ เออ <laughs> เบิ้งมันสิได้บ่เมื่อกี้กบใหญ่โดดลงนั่นนะครับ เอาเดี๋ยวสิเอาแหจัดการเลยได้บ่ได้ก็ต้องรู้กันนะ เออ <laughs> เอาคือวานไปยังสั่นวะ
มันชนขาเมื่อกี้
โอ้ย ด้านว่านแหกลับหลังตัวนี่แหม่ เออ
ปลามันชนไอ้กบมันชนขา
เหรออ๋อกบมันต่ำขาเขาเลยวานมาทางนี้บ่ได้กูนึกว่าว่านแหกลับหลังเนาะ <laughs> คือสิเก่งแท้สันเด้เลยนะ อุ้ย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 ได้อีหลีวะอุ้ย <coughs> อุ้ย <coughs> เบิ่งเบิ่งแบบสดๆนะนี่พี่น้องยามมื้อคืนนะนี่ <laughs> โอ้ยวะ ใส่เอามาเบิ่งดูปาดตาเหลี่ยมมองมองวะอุ้ยเพีย
เซียน
โอ้โห
เซียนจริงแหละ
บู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 
หลุดออก
ปาดตัว <laughs> ได้เสยไหม
ธรรมชาติ
นึกว่าสิบ่ได้เนาะส่องไฟแล้วเห็นมันอยู่คอไออยู่ข้างขอบสระนะครับ
เทคนิค
แล้วมันก็ โดดลง โดด ปาด <laughs> โดดลงสระแล้วก็เอาอันนี้เอาแหมาหว่านเอา มานี่เลย สดสดว่ะ ปาด <laughs> สะอ่อนน้ำสนอกว่า โอ้
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละเอาแหหว่านกบ โอ้สุดยอด
โอ้
ดู
สุดยอดเลยนะครับ
คุณยายโชว์หน่อยค่ะ
โอ้
นี่สดๆเลยค่ะหว่าน
โอ้นะ
เลยหว่านกลับหลังด้วยเซียน
หว่านแหกลับหลังเสยไหม โอ้นะ
มันชนขา
เอามันเดินมันว่ายชนขา
ท่อหน้าอีหลาบุละมั่งนี่
ใหญ่มากไหนจับดู
เบิ้งจับด้วย
กระโดดเลย
ดูข้างหลังมันดิ โอ้ พูน โอ้ยเอ็ดเป็ดวะ <laughs> ไงก็หน้าคนอีกวะ
ธรรมชาติเลย
ขานี่ท่อขาองค์อีหลาพุละมั่ง
ป่นบางคนชอบเอาไปทำป่นกิน
โอ้ โอ้ยฟุกแท้เนาะพี่น้องเนาะ
หมาน่ะ เดินหว่านแหแรกเลยค่ะบลุบเลยบลุบเลยเอาหญ้าใส่ไง
จังซี่แหละออกมาหาอยู่หากินยามมื้อคืนตอนนี้ก็ประมาณเกือบ 4 ทุ่มนะครับ 3 ทุ่ม 40กว่าสุดยอดการหาอยู่หากินยามมื้อคืนกลางฝนตกฝนลิ้นพำๆนะพี่น้องเนาะ <laughs> บรรยากาศบ้านเฮานะครับ <laughs> ตากฝนลิ้นเนี่ยบ้า มันคือมันแท้เห็นตัวเดียวก็ได้ตัวเดียวเนาะ <laughs> เอาตัวเดียวกับตัวเดียววะ <laughs> ได้กบไปป่น ป่นเช้านะครับ
ระหว่างเดินตามถนนนี่นะคะ
<laughs> บรรยากาศบ้านๆ จังซี่ ถ้าผู้ใดบ่สัมผัสก็สิบ่รู้นะครับ ว่ามันม่วนในโตแบบจังใดล่ะ แบบถึงสิเมื่อยแต่ว่ามันก็ม่วน มันสำบายใจมันนั่นนะ คนที่ได้สัมผัสเท่านั้นที่สิรู้นะครับ ว่าความสุขมันเป็นจังใด เฮ้ย อุ้ย กูตกใจอีก งาหาเอ้ย พ้องู บักเบียดหามึงนี่